บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการบทบัญญัติจากฟากฟ้าทุกท่านนะครับพี่น้องครับบทบัญญัติจากฟากฟ้าในตอนที่ผ่านมานั้นเราได้พูดถึงบทบัญญัติในเรื่องของการมุชาวะเราะห์นะครับการปรึกษาหารือหรือว่าการอิสติคอเราะห์การเลือกจะทำในสิ่งที่ที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่ง ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่าใน การที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับซึ่งซึ่งเป็นงานของสังคมเป็นงานของเป็นกิจกรรมร่วมนะครับ เป็นกิจกรรมกลางนั้นเราจะต้องมีการปรึกษาหารือกันเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมี บทบัญญัตินะครับให้เรานั้นมีการปรึกษาหารือกันหลังจากนั้นเราก็ มุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดในเรื่องของงานที่เราได้ตัดสินใจไปแล้วนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวท้ายกล่าวตบท้ายเอาไว้นะครับว่าหลังจากที่พระองค์ได้กล่าวว่าวะชาวิรุมฟิลอัมให้เจ้านั้นได้ปรึกษาหารือกับพวกเขาเหล่านั้นในเรื่องของกิจการหนึ่งกิจการใดก็ตามนะครับ และอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้ว่าฟะอิซาอาซัมตะฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์แต่ถ้าปรึกษาหารือเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดสินใจแล้วเลือกแล้วตั้งมั่นแล้วมุ่งมั่นแล้วในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ก็ให้ เจ้านั้นได้มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็แปลว่าพอเวลาเราปรึกษาหารือเราทำเราตั้งใจแล้วจะทำอย่างนี้นะครับผลของการประชุมมันออกมาแล้วแบบนี้เราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็สิ่งที่เหลือก็มอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลมันจะได้รับมากน้อยขนาดไหนก็ตามนั่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ เราก็ไม่ตำหนิกันนะครับเราก็ไม่ตำหนิกันอย่างเช่น การจัดสมมุตินะครับว่าตาม องค์กรมัสยิดเนี่ยโรงเรียนต่างๆจะมีการจัดงานนะครับหารายได้ ในการที่จะเอามาสนับสนุนเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการที่จะเอามาใช้ในกิจกรรมกิจการงานนะครับบริหารในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการศึกษาเนี่ยแล้วก็ลงมติการประชุมกันกรรมการกันแล้วก็ จะจัดวันนี้ เริ่มงานจากเวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้นะครับ บางปีได้สามแสนสี่แสนบางปีได้ห้าแสนหรือนะครับบางปีก็ได้อะไรเป็นล้านไอ้ได้สามแสนสี่แสนแล้วก็ยอมรับเพราะว่าเราปรึกษาหารือเราจะลงวันนี้ไม่มีใครบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเลื่อนไปอีกสักวันสองวันก็ดี ใช่ไหม เอ่อเลื่อนไปสักอาทิตย์หนึ่งก็ดี จะมาทำอาทิตย์กลางๆเดือนคนไม่มีสตังค์กัน จะไปทำอาทิตย์อะไรปลายเดือนเนี่ยเงินเดือนออกแล้วหรือว่าทำต้นเดือนสตังค์ยังเหลือ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะไม่อะไรเอามาพูดนะครับให้เสียกำลังใจ หรือว่าเอามาพูดเพื่อบั่นทอนนะครับมิตรภาพของการที่เราได้ร่วมตัวรวมตัวแล้วก็ร่วมมือร่วมความคิดกันแล้วเราพอหลังจากนั้นฟะตะวักกันอะลัลลอฮ์เราก็ มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราก็จะไม่ไม่ ไม่เอามาโทษ เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าทำตอนต้นเดือนไม่ทำไม่ทำเพราะว่าทำกลางเดือนไม่ทำปลายเดือนถ้าทำปลายเดือนจะได้เยอะกว่านี้รอคนเงินเดือนออกก่อนพี่น้องครับตรงนี้เนี่ยนะครับพอเราตั้งใจเราตัดสินใจไปแล้วเราก็มอบหมายกับอัลลอฮ์เพราะว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าของ คนอื่นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปหยิบไปควักไปชักเอาออกมาได้แต่ว่า นะครับด้วยกับการตักดีดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นต่างหากเล่าที่เขาได้อะไรไปซื้อไปจับไปจ่ายไปบริจาค นะครับเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้หรือเรามีความต้องการในการที่จะขอรับบริจาคเราก็มีหน้าที่เองในการที่จะอะไรกำหนดวันวันนี้เราจะขอรับบริจาค แต่ว่าเรื่องที่ว่า เงินจะออกมาจากกระเป๋าใครเท่าไหร่ นะเอามาให้อะไรเราได้เท่าไหร่ มันก็เป็นเรื่องที่ มอบหมายกับอัลลอฮ์แล้วที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงดลใจทรงให้ความสามารถกับเขาในการที่เขาจะเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยในหนทางของอัลลอฮ์ นะครับเราไม่ตำหนิ เพราะคนนี้เพราะคนนั้นเพราะวันนี้เพราะวันนั้นนะครับพอเราปรึกษากันแล้วว่าเราจะทำอย่างนี้นั่นจบนะครับเรื่องที่เหลือก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเรียนกับพี่น้องนะครับเอาไว้ในตอนที่ผ่านมาว่า เราปรึกษากันแล้วเนี่ยนะครับ เราปรึกษาหารือกันแล้วเนี่ย ผู้ที่มีความสำคัญที่สุดที่เราจะ ลืมไม่ได้นั่นก็คือต้องปรึกษาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความเห็นชอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามนุษย์เนี่ยเราก็ก็ มองไปนะแค่มองไปที่เหตุนะครับเท่านั้น ว่าถ้าเหตุมันทำอย่างนี้แล้วก็ผลมันจะได้นั้นแต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่จะทำให้เหตุนะครับต่างๆเหล่านั้นบรรลุไปสู่สิ่งที่ดีๆนะครับนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ที่ผลักเป็นผู้เป็นผู้เป็นผู้ที่ทรง ผลักดันกิจการงานต่างๆนั้นให้ได้รับความสำเร็จ นะครับเราลืมไม่ได้มีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ได้เล่าให้ฟังนะครับ เป็นในในว่าเรากิจการงานต่างๆของเรานั้นเราจะต้องมีการปรึกษาหารือกับผู้ที่มีความสำคัญที่สุดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรง ดลใจได้ทรงให้เรานั้นได้ตัดสินใจไปในหนทางไปแนวทางที่มันใกล้ความจริง ไปแนวทางที่มันจะบรรลุสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ให้พระองค์ได้ทรงอะไร ดลใจให้เรานั้น ได้พบกับสิ่งที่ดีๆเมื่อเราตัดสินใจแล้วนะครับเพราะนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นที่ปรึกษานะครับที่เราจะต้องขอการชี้แนะของเราอยู่ตลอดเวลาเราอย่าไปปรึกษา คนอื่นคือมนุษย์เนี่ยเราปรึกษาได้แล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปปรึกษาแล้วนะครับพอพอปรึกษากับมนุษย์เสร็จเรียบร้อยแล้วไปไปนู่นเลยไปหาคนที่เราเห็นว่าเขามีความศักดิ์สิทธิ์โอ้ไปหานะครับบางคนก็ไปหาคนมุสลิมบางคนก็ไปหาคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับไปหาไปปรึกษาโอ้ถ้างานสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาใหม่ที่นี่ นะอ่าผมจะมาใหม่ที่นี่ผมจะมาปล่อยไก่ที่นี่ผมจะมาปล่อยแพะที่นี่นะครับไปอะไรไปบนบาน กับผู้ที่ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะให้การปรึกษากับเรา ไปบนบานหรือว่าไปสัญญาไปปรึกษากับผู้ที่ไม่มีคุณค่าควรในการที่จะอะไรให้ทางนำให้ทางออกกับเรา นะครับเพราะฉะนั้นเรายังคงต้องยืนยันอยู่อย่างนี้นะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นที่พระองค์จะทรงชี้นำให้เราได้รับทางสำเร็จ พระองค์องค์เดียวเท่านั้นที่พระองค์จะทรงเป็นผู้ที่ผลักดันให้กิจการงานของเราที่ทำนั้นบรรลุ ล่วงนะครับสู่เป้าหมายที่เรานั้นมีความมีความปรารถนามีความต้องการ นะครับอัลลอฮ์องค์เดียวถ้าปรึกษาแล้วมนุษย์นะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ปรึกษามนุษย์ไม่ปรึกษาปรึกษาแล้วอัลลอฮ์เลยปรึกษาแล้วเรื่องเรื่องจะทำกิจกรรมต่างๆปรึกษามนุษย์ทำอย่างนี้ส่วนที่เหลือล่ะขอจากอัลลอฮ์ปรึกษาอัลลอฮ์ด้วยนะครับ พี่น้องครับมีหะดีษบทหนึ่งนะ ซึ่งรายงานจากท่านยาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุอัลลิมุนัลอิสติคอเราะตะฟิลอุมูริกุลลิฮากัสซูเราะติมินัลกุรอาน ท่านยาบิร นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ ทรงสั่งสอนพวกเรายุอัลลิมุนาอัลอิสติคอเราะตะสั่งสอนพวกเราที่เกี่ยวกับเรื่องของการอะไร อิสติคอเราะห์การที่จะเลือกหรือว่าปรึกษาหารือแล้วก็เอาผลออกมาซึ่งเป็นผลที่ดีที่สุดเนี่ย นะครับให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ทรงเลือกฟิลอูมูริกุลลิฮาในงานกิจการงานต่างๆทั้งหมด นะมินันกุรอานนี่ นะกัสซูเราะติมินัลกุรอานเหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงสอนพวกเราถึงซูเราะห์หนึ่งในกุรอานก็แปลว่าอะไรสอนให้อ่านสอนให้ท่องจำสอนให้ได้รับความหมายสอนให้เข้าใจความหมาย นะครับ นิยาบิดบอกบอกว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสอนเรื่องของการอิสติคอเราะห์เราเหมือนกับสอนซูเราะห์ในอัลกุรอานเลยสอนให้เอาให้ได้นะครับ อ่า ยะกูลุท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนยังไงอิซาฮัมมาอะฮัดุกุมบิลอัมริฟันยัรกะรอกอะตัยนิมินฆอยริลฟารีดอติ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าในเมื่อคนหนึ่งคนใดจากพวกท่านทั้งหลายนั้น นะเอ่อ ยังยังอะไรยังเอ่อ เขาเรียก ยังคิดอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะครับในกิจการการในการเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยจะทำหรือไม่ทำดีจะไปหรือไม่ไปดีจะเอาหรือไม่เอาดีเนี่ยฮัมมะนะครับคือยังยังยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้ตัดสินใจ ทำยังไงฟันยัรกะรอกอะตัยนี้ ให้เขาได้ละหมาด รุกัวให้เขาได้รุกัวทั้งสักสองรุกัวนะครับมินกอยรินฟารีซติซึ่งการรุกัวนั้นไม่ใช่ไปเกี่ยวข้องกับการรุกัวที่เป็นฟัรดู นะ ซุมมา ซุมมัลยะกุนอัลลอฮุมะอินนีอัสตะคีรุกะบิอิลมิกะ นะไปละหมาดสองอะไรสองรอกา อ่าก็คือละหมาดสองรุกัว นั่นแหละเราก็นับว่าเป็นสองรอกาซึ่งไม่ใช่เป็นรุกัว ที่เป็นฟัรดูสองรอกานั้นจะต้องไม่ใช่สองรอกาที่เป็นฟัรดู หลังจากนั้นให้กล่าวอัลลอฮุมะอินนีอัสตะคีรุกะบิอิลมิกะวะอัสตักดิรุกะบิกุดรติกะโอ้อัลลอฮ์ ข้าพระองค์นั้นขอนะขอการอะไรขอการเลือก ของท่านที่เป็นสิ่งที่พระองค์นั้นด้วยกับบิอิลมิกะด้วยกับความรู้ของพระองค์ปรึกษาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชี้แนะหรือว่าให้เรานั้นได้ตัดสินใจด้วยกับความรู้ของอัลลอฮ์ แล้วก็วาสตักดิรุกะบิกุดรติกะขอพละกำลังเดชานุภาพของ พระองค์ด้วยกับพระเดชานุภาพของพระองค์นะ วะอัสอาลุกะมินฟัดลิกัลอาซีมและข้าพเจ้าก็ขอจากพระองค์นะจากความประเสริฐจากความมีเกียรติของพระองค์ฟะอินนะกะตักดิร นะฟะอินนะกะตักดิรวะลาอักดิรบอกว่าแท้จริงพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถแต่ข้าพระองค์นี้ไม่มีความสามารถใดๆเลย วะตะอาละมุวะลาอะลัมพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ข้าพระองค์คนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ครับ วะอันตะอัลลามุลกุยูบพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่ทรงรอบรู้ที่สุดรู้ถึงสิ่งเร้นลับด้วย นะ อัลลอฮุมะอินกุนตะตะอะละมุอันนะฮาซัลอัมรอ คอยรุลลีฟีดีนีวะมะอาชีวะอากิบะติอัมรี นะเอากอละอาจิลีอัมรีเอาอาจิลีฮี ฟักดิรฮุลี นะครับ และคนที่ละหมาดเนี่ยไอ้อันนี้ว่าอะไรพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่สามารถที่จะกำหนดได้นะมีความสามารถในการที่จะกำหนดได้แต่ฉันนั้นไม่ไม่มีความสามารถที่จะกำหนดอะไรเลยพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความรู้แต่ว่าข้าพระองค์คนนี้ไม่รู้ใดๆพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงรู้ถึงสิ่งลี้ลับต่างๆอัลลอฮุมะอินกุนตะละมุนะโอ้อัลลอฮ์หากพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่อะไรรู้ในสิ่งที่ในเรื่องนี้แล้วเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องดีหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะมันรู้แล้วเนี่ยก็ขอให้พระองค์ได้ทรงอะไร ทรงทำให้งานเนี่ยมันเป็นงานที่สะดวกเป็นงานที่ง่ายดายให้กับฉันด้วยสุมาบาริกลีฟีและขอพระองค์ได้ทรงหลังจากนั้นขอพระองค์ได้ทรงให้ความจำเริญแก่ฉันในกิจการงานนี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าอินกุนตะละมุอันนะฮาซัลอัมรุชัรรุลลีฟีดีนีวะมาอาชีวะอากิบติอัมรีนะแต่ถ้ามาดแม้นว่าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่รู้ดีแล้วว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับข้าพระองค์และเป็นสิ่งที่ไม่ดีในศาสนาของข้าพระองค์ในเรื่องชีวิตการเป็นอยู่บั้นปลายของชีวิตของข้าพระองค์นั้นก็ขอพระองค์ฟาสริฟวันนีวัสริฟนีอันหุขอพระองค์ได้ทรงผันมันออกไปจากชีวิตของฉันแล้วก็ผันฉันให้ออกไปจากอะไรกิจการงานนี้ด้วยอย่าให้ฉันได้ไปทำ นะ วักดุรเลียลคอยรอให้สุกานะแล้วขอพระองค์ทรงกำหนดสิ่งที่ดีๆเนี่ยให้กับข้าพระองค์ด้วยนะสุมารดีนีและหลังจากนั้นขอพระองค์ทรงพอพระทัยกับฉันด้วยกับงานนั้นด้วยอันนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่านะครับว่าเวลาเราจะทำอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามให้เราปรึกษาอัลลอฮ์แล้วก็มีดุอานะครับดังที่ได้เรียนกับพี่น้องแล้วนะครับเป็นดุอาที่เหมือนกับเป็นการปรึกษาแล้วก็ขอทางชี้นำขอการชี้นำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของงานนั้นแต่หากว่างานนั้นดีขอให้พระองค์ได้ทรงกำหนดให้เป็นให้ได้เราได้รับความสำเร็จแต่ถ้าหากว่างานนั้นไม่ดีขอพระองค์ได้ทรงผันงานนั้นออกไปจากชีวิตของเราหรือให้ชีวิตของเราออกมาจากงานนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ให้เรานั้นได้ปรึกษาต่ออัลลอฮ์ขอทางชี้นำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนั่นแหละครับชีวิตของเราก็จะได้รับความสำเร็จได้บรรลุสู่เป้าหมายความปรารถนาของเราวันนี้บทบัญญัติจากฟากฟ้าคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์